มีอะไรคือควรจะบอกเขาตรงๆมากกว่าค่ะ มันมีปัญหาอะไรคือเขาจะได้ช่วยแก้ไม่ใช่ แก้ปัญหาอยู่คนเดียว มันจะมีมุมหนึ่งที่คนคิดว่าดังได้เพราะมีคู่จิ้น
อืม
หนูไม่อยากให้คนคิดแบบนั้นแล้ว
สวัสดีค่ะ ข่าวสดจุดเกิดเหตุ ว้าว วันนี้มาเปิดใจนักร้องสาวใต้วัยใสลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ถึงเรื่องหัวใจว่าตอนนี้มีหนุ่มๆมาจับจองบ้างหรือยัง นอกจากนี้ยังแอบกระแสถึงอดีตคู่จิ้นฟุกธิติกร ที่ล่าสุดมีข่าวดีเป็นว่าที่คุณพ่อแล้ว งานนี้ทั้งคู่จะมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
ถามเรื่องหัวใจของเราบ้าง
โอ้
อู้เป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนเดิมค่ะหนูก็ <laughs> ไม่มีแฟน
คิดนานจัง <laughs> เออ
<laughs> มันก็มีคุยแบบเพื่อนๆกันซะมากกว่าค่ะแบบ ให้กำลังใจกันแต่ ก็ไม่ถึงขั้นแบบเรื่องนั้นนะคะ
อืม
แบบว่าเป็นแฟนกันไหมไม่มี
ยังไม่มี
ไม่มีค่ะยังค่ะ
อืม เพราะอะไรถึงแบบยังไม่มีแฟนหรือว่าอะไรยังไม่ให้สถานะที่แบบว่าเออเป็นแฟนเอาเป็นแค่ที่ปรึกษากันไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าด้วยแม่กับพี่เจนจะคุยอยู่ตลอดด้วยค่ะแล้วก็ หนูว่าเดี๋ยวจบม.6 ก่อน
อ๋อ
ดีกว่า <laughs> ค่ะอย่างน้อยหนูก็รู้สึกว่าโอเคเราเรียนมหาลัยแล้วนะ
คือให้จบก่อน
มีแฟนได้แล้ว <laughs>
<laughs> คือตั้งเป้าไว้ใช่ไหมว่าเอ้ยขอจบม.6 ก่อน
ค่ะก็ไม่เชิงแต่หนูรู้สึกว่า เหมือนสำหรับคนอื่นม.6 ยังเด็กไปมั้งคะยิ่ง บางคนมองว่ามหาลัยเนี่ยก็ยังเด็กไป
อืม
แต่ในสายตาแม่หรือครอบครัวเนี่ยหนูยังเด็กตลอดแต่ก็ ตอนนี้หนูยังรู้สึกว่าโอเคเราสนุกกับงานอยู่ เรามีคอนเสิร์ตเราไม่ต้องคิดเรื่องนู่นนี่นั่นแต่บางครั้งแบบโพสต์ใน Facebook หรือว่าใน IG แบบ เศร้าจังเฮ้อเหงาอันนั้นคือ
อืม
โพสต์เรียกยอดไลค์เรียกยอดแชร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกแขก
ไม่ห้ามค่ะแต่ว่าควรจะรู้ขอบเขตว่ามันประมาณไหน
อืมเรียกว่าคอยเตือนสติอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
แบบนี้ถ้าเกิดมีใครเข้ามาคุยหรืออะไรเงี้ยพี่เจนคุณแม่ต้องรู้ใช่ไหม
ต้องรู้ค่ะ
ไม่รู้ไม่ได้
ก็ มีอะไรคือควรจะบอกเขาตรงๆมากกว่าค่ะมันมีปัญหาอะไรคือเขาจะได้ช่วยแก้ไม่ใช่ แก้ปัญหาอยู่คนเดียว เออหนูอยู่ส่วนหนูเขาพี่เขาก็อยู่ส่วนเขาค่ะ หนูก็ไม่ได้ให้ร้ายหรือว่า
อืม
อะไรค่ะแล้วก็เขามีข่าวดีเราก็ยินดีค่ะ
อืม
ต่างคนต่างอยู่นานนานมากแล้วค่ะ
เออแต่ก็นานสักพักใหญ่ๆตั้งแต่เขาออกไปเนาะ
เกือบ2 ปีแล้วค่ะ
ตกใจไหมอยู่ๆแบบเฮ้ย พี่เขามีข่าวดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่ะเพราะว่า พี่เขาก็โตแล้วโตแล้วค่ะ
อืม แฟนๆคลับมีถามบ้างไหม
แฟนคลับก็มีถามค่ะแต่ว่าเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นค่ะ
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ส่วนของหนูหนูก็แค่ทำงานร้องเพลง ดูแลครอบครัว เลี้ยงหลาน
อืม
เล่นหนังแค่นี้
คือตั้งแต่เขาออกไปนี่คือเราก็ไม่ได้ติดต่อก็คือ
ไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งคือตั้งแต่เขาออกไปก็เหมือนกับแบบ พี่เขาก็ใช้ชีวิตของเขาเราก็ใช้ชีวิตของเรา
ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ มันก็เรื่องงานมากกว่าค่ะ แบบเหมือนเราเคย มีเขาในเรื่องงานตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วแบบพอไม่มีมันก็แบบเหมือนขาดเพื่อนคู่ใจเพราะว่าบนเวทีคือ มัน
เข้าขากัน
ค่ะเข้าขากันแต่ตอนนี้ก็คือปกติอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะเหมือนแรกๆมันก็วิวๆแต่ตอนนี้
การที่
สบายแล้ว
เราคิดไหมวันหนึ่งเราจะต้องมาตอบคำถามเรื่องพี่เขาแบบเนี้ย
ก็คิดค่ะเพราะหนูว่าทุกคนมันก็ต้องมีเวลาของมัน
อืม
ทุกความสัมพันธ์มีเวลาของมัน
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าช้าหรือเร็ว
อืม
ค่ะ
ตอนที่เห็นเขามีครอบคือเราก็พอรู้มาก่อนหน้านี้ไหม
อืมก็ เห็นมากกว่าค่ะ
อืมเห็นก็พอเหมือนว่า แฟนๆมาถามเราเราตอบยากไหม
ไม่ยากค่ะเพราะหนูไม่ตอบ ไม่หนูไม่ได้แบบมองข้ามหรืออะไรแต่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของหนูค่ะ
เออ
หนูก็เลยแบบ ไม่ตอบดีกว่าจะได้แบบไม่ยาว
จะมีคู่จิ้นอีกไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะหนูแบบหนูอยาก หนูอยากหนูกลัวแบบโดน มันจะมีมุมหนึ่งที่คนคิดว่าดังได้เพราะมีคู่จิ้น
อืม
หนูไม่อยากให้คนคิดแบบนั้นแล้วอยากให้คนแบบ มีความสามารถนะเก่งจังเลยอะร้องเพลงเพราะหนูอยากมีมุมแบบนั้นมากกว่า